นี่ก็เป็น หนังหมูไร้มันนะครับ ก็มีมันบ้างนะครับ ตากแห้งนะ นี่แห้งมากเลย อันนี้คือผมตากตากประมาณ สองแดดนะครับสองแดดก็แห้งแห้งแห้งมาก นะครับ อันนี้ก็ คือเอาหนังหมูมานะครับ แล้วก็มาต้มนะ มาต้ม มาต้มให้หนังหมูสุกนะครับ ประมาณนี้ ก็มาหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆแบบนี้นะครับ นะอันนี้ผมทำกินเองนะครับ ก็ หลังจากต้มเสร็จก็มาหั่นนะครับ หั่นแบบนี้นะก่อนที่จะเอาไปตากก็ใส่เกลือนะครับ เกลือไม่ก็ไม่ต้องมากนะอย่าใส่เกลือเยอะเดี๋ยวเค็มนะครับ ใส่รสดีผงชูรสนะครับสามอย่างนะ ก็คือปรุงรสให้เราอร่อยแล้วกันนะครับ ใครไม่อยากใส่ผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะ แต่ผมว่าใส่มันก็อร่อยนะมันไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะอย่าดราม่านะครับ ก็ใส่ ต้มให้สุกนะครับ ต้มให้สุกหั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะเอาไปตากก็หมักใส่เกลือผงชูรส รสดีนะครับ ผงปรุงรสนั่นแหละครับ ก็คือใส่ให้อร่อยแล้วก็ไปตากนะครับ ให้แห้งนะครับ พยายามให้แห้งที่สุดนะครับ เนี่ย หลังจากนั้นเราก็เอามาต้มน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราต้มน้ำมันกันนะครับ นะครับ คือเอาหมูที่เราตากแห้งนะครับ ใส่ในกระทะ โดยที่ไม่ต้องให้น้ำมันมันร้อนนะครับ คือใส่ลงไปเลยเหมือนเราต้มนะ เนี่ยพยายามให้หมูมันจมน้ำมันที่สุดนะครับนี่ เขาเรียกว่าต้มน้ำมันนะครับ ไม่ได้เรียกว่าทอดนะครับนี่คือ หลังจากเราตากแห้งเสร็จนะครับ ตากแห้งเสร็จ ให้แห้งที่สุดนะครับ เราก็จะเอามา ลงต้มน้ำมันแบบนี้นะครับ ก็เปิดไฟประมาณกลางๆนะครับนะ ก็คืออทอดโดยที่ยังไม่ต้องให้น้ำมันร้อนก็คือเอาลงไปเลยนะครับนี่น้ำมันยังไม่ร้อนนะ ผมเอาลงไปแล้วเนี่ย พอสักพักน้ำน้ำมันมันก็จะเริ่มร้อนขึ้นแล้วหมูมันก็จะแตกโป๊ะแปะโป๊ะแปะนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้นะ เราต้องเอา ทอดต้มน้ำมันไว้นะต้มน้ำมันไว้ ทอดต้มน้ำมันไปสัก สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา แช่น้ำมันไว้หนึ่งคืนนะครับ คือต้องแช่ไว้ให้นานที่สุดนะครับ เท่าที่จะนานได้แต่ผมจะ ผมทำช่วงเย็นนะแล้วผมก็จะเอาแช่ไว้ อ่า ครับ หมูมันก็จะเริ่มแตกโป๊ะแปะโป๊ะแปะอย่างนี้นะครับ เริ่มจะได้แล้ว เราก็ทอดไปเรื่อยๆนะคือไม่ใช่ทอดขั้นตอนนี้จบนะ อันนี้คือขั้นตอนการต้มน้ำมันนะครับ
ไม่มี
หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปแช่น้ำมันไว้ใส่ภาชนะไว้นะครับ
ไม่
หนึ่งคืนนะครับ แล้วค่อยมาทอด
พอเลยลง
อีกรอบสุดท้ายนะครับ ก็จะจบนะครับ ก็จะเป็น
คุยกับเพื่อนก่อน
แคบหมูที่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราต้มน้ำมันไว้ก่อนนะครับ
ไม่รู้ป่ะวันเนี้
เสร็จแล้วนะครับก็ อ่ามันจะออกสีขาวๆแบบนี้แล้วนะครับอันนี้คือผมปิดแก๊สแล้วนะ แล้วเราก็เอาดองน้ำมันไว้นะครับคือเอาแช่น้ำมันไว้แบบนี้หนึ่งคืนนะครับ แล้วค่อยจะมาทอดอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้น้ำมันเริ่มเย็นแล้วนะ อันนี้เอาแช่น้ำมันไว้แบบนี้นะครับให้น้ำมันท่วมแบบนี้เลยนะครับ เออมันต้องผ่านขั้นตอนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาทอดกันนะครับผม นี่ก็เป็น หนังหมู ที่เราต้มน้ำมันไว้นะครับคืนหนึ่งนะ แช่น้ำมันไว้แบบนี้เดี๋ยวกรองน้ำมันออกนะครับ กรองน้ำมันออกแล้วเราก็จะมาทอดอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับก็ใช้น้ำมันเดิมนะใช้น้ำมันที่เราต้มเมื่อคืนนะครับ อันนี้ผมใช้ไฟแรงนะครับ เราก็จะแบ่งการทอดนะครับอย่าอย่าเอาลงทั้งหมดนะครับทอดทีละน้อยจะได้สวยๆนะครับ นะครับหลังจากน้ำมันร้อนได้ที่นะครับใช้ไฟแรงค่อนข้างค่อนข้างแรงนะครับ ก็ให้แบ่งหมูเป็น บางส่วนนะครับลงไป เราไม่ต้องทอดทีละเยอะนะครับ เพราะจะทำให้ มันฟูแล้วมันคับมัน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 แน่นในกระทะนะครับเห็นไหม เนี่ย จะฟูขึ้นแบบนี้นะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ไม่ต้องเร่งไฟแรงก็ได้ครับประมาณกลางๆนะครับ กดนะครับพยายามกด เนี่ย ก็จะฟูสวยแบบนี้เลยนะครับ นะครับ จะได้หมูกรอบ แคบหมูที่ไร้มันที่พองสวยนะนี่เห็นไหม ยังสวยเลย แล้วก็หมั่นคนนะครับ กดลงไปตรงไหนมัน มันยังไม่พองเราก็กดลงไปนะครับ นะครับสวยเลยนะครับ โอ้ เดี๋ยว พองสวยแบบนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ถ่ายคลิปตรงนี้เนี่ย
เอ้า
บ้าชิบหาย
พ่อ
นี่ตัดตั้งแต่เมื่อไหร่ไว้หาเอ้ย
พ่อ
ก็น่าโมโห
พ่อยังไม่กดหรือเปล่า พ่อก็เคยนะพ่อไม่ถ่ายจนจบแล้วยังลืมกดปุ่มกดถ่าย
เออ
แต่มันจะกรอบกว่าไง แต่ว่าไม่เกี่ยวหรอก ทิ้งไว้มันก็กรอบเหมือนกันนั่นแหละ
นี่รสทอดยังไม่พองดีนะเนี่ย
ค่อยว่าข้างล่างอ่ะสวยกว่าใช่ไหม
จริง ทอดทอดไม่ค่อยพองเท่าไหร่นะเนี่ยอันเนี้ย
เออพ่อทอดเหี่ยว
อืม นะครับหลังจากทอดมาแล้วนะครับก็จะได้ หนังหมูกรอบแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกินให้ดูตอนนี้ยังร้อนอยู่นะ เนี่ยพองดีจัง อืมอร่อย กรอบมากเลย